เราเห็น การทำงานการเมือง ของคนรุ่นใหม่ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่พุ่งตรงไปที่นายกรัฐมนตรี ที่เพิ่งผ่านพ้นมา เรารู้สึกยังไงครับเรามีหวังหรือเราสิ้นหวัง กับการเมืองไทย การโหวตไว้วางใจ อาจ ไม่ตรงตามความคิดของประชาชนอย่างเรา แต่นั่นมันไม่ได้หมายความว่าการเมืองไทยสิ้นหวัง ตราบใดที่ประชาชนอย่างเรายังให้ความสนใจติดตามเรื่อง ของบ้านเมืองอย่างไม่ทอดทิ้ง การเมืองที่มีลักษณะแบบที่เราเห็นนี่แหละ คือนิมิตหมายที่จะทำให้บ้านเมือง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี สวัสดีค่ำวันพุธ ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ นี่คือรายการ Weekly Roundup ซึ่งมาพบกับท่าน ทุก ค่ำวันพุธและก็เช้าวันอาทิตย์สัปดาห์ละสองครั้งครับ <coughs> เมื่อ เริ่มโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมก็จะต่อด้วยเรื่องนี้นะครับ การอภิปรายรัฐบาลโดยพุ่งเป้าไปที่นายกอุ๊งอิ๊งสิ้นสุดลงแล้ว และก็การโหวต ลงมติ ไว้วางใจไม่ไว้วางใจก็ไม่ต้องไปให้ให้ความสนใจมันมาก เพราะ ความถูกต้องชอบธรรม อยู่ที่การลงคะแนน ไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในจิตใจของนักการเมืองไทย การตัดสิน ใจที่จะโหวต อยู่ที่นักการเมืองหรือพรรคการเมืองนั้นยืนอยู่ฝั่งไหน ยืนอยู่ฝั่งฝ่ายรัฐบาลอยู่ฝั่งหรืออยู่ฝั่งฝ่ายค้าน ไม่ต้องใช้สติปัญญาหรือวิธีคิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองหรอก ยืนอยู่ฝั่งไหนก็โหวตให้ฝั่งนั้นแหละ หากมีการกลับขั้วเปลี่ยนข้างมันก็จะเกิดขึ้นจาก ผลประโยชน์ ส่วนตัว ส่วนพรรค ไม่ใช่ผลประโยชน์ที่เกิดจากความถูกต้องชอบธรรมของแผ่นดิน เราได้อะไรจากการติดตามฟังการอภิปรายครั้งนี้ ทุกท่าน ที่ติดตามการอภิปรายก็คงคิด อาจจะคิดไม่เหมือนกันคิดแตกต่างกัน นะครับแต่ว่าทุกคนจะมีความคิดความเห็น เราเห็นคนรุ่นใหม่ๆนักการเมืองหน้าใหม่ ทำหน้าที่ในสภาของเขาเป็นครั้งแรก เราเห็นดอกไม้ บานสะพรั่งสวยงาม เป็นความหวังของบ้านเมืองได้ และเราเห็นรูปแบบของการประท้วง เพื่อสกัดกั้นการอภิปรายรูปแบบเดิมๆที่บางคนเรียกว่าน้ำเน่า คือยังไงก็ต้องประท้วง เพื่อสกัดกั้นข้อมูลที่สังคมควรรับรู้ สังคมรับรู้แล้วสังคมก็จะใช้ข้อมูลเหล่านั้น ไปวิเคราะห์ว่ามันมีความถูกต้องหรือความเบี่ยงเบน ขนาดไหนเพื่อที่จะใช้เป็นพื้นฐาน ความรู้ทางการเมืองในภาคของประชาชน การประท้วงพร่ำเพรื่อ แบบโบราณยิ่งทำให้รัฐบาลและตัวนายกอุ๊งอิ๊งบอบช้ำนะ และดูจะแย่กว่าเดิม ที่โดยปกติเธอก็ไม่ค่อยมีเครดิตอยู่แล้ว และ จากการ อภิปรายครั้งนี้ ความน่าเชื่อถือก็จะไปอยู่กับฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่เป็นผู้อภิปราย สภานี้ไม่ต้องใช้สติปัญญาหรือเหตุผล ตัดสินความผิดชอบชั่วดี ในจิตสำนึก ใครยืนอยู่ฝั่งไหนก็ยกมือให้ฝั่งนั้น ไปสนใจว่าข้อมูลหรือเหตุผลหรือความเป็นจริงคืออะไรไม่ต้องสนใจนะครับ ประชาชนผู้ติดตามการอภิปรายครั้งนี้ ต่างหาก พวกเราอาจจะเชียร์พรรคไหนพวกเราอาจจะ อยากจะฟังอย่างคนเป็นกลางอยากจะฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายต่างหาก นะ ประชาชนที่ไม่สังกัดใคร ซึ่งผมคิดว่ามีเป็นจำนวนมาก ไม่สังกัดพรรคการเมือง ฝากฝั่งไหนต่างหากคือความบริสุทธิ์ ทางความคิด เพื่อ ผลประโยชน์และอนาคต ของชาติบ้านเมือง เราเห็น อะไรในสภา เราเห็นดอกไม้พันธุ์ใหม่บานสะพรั่ง เป็นความหวังของบ้านเมืองในอนาคต เราเห็นการประท้วงซ้ำซาก เหมือนความพยายามทำให้การอภิปรายไม่ต่อเนื่อง กลับยิ่งทำให้นายกอุ๊งอิ๊งบอบช้ำมากยิ่งขึ้น ความน่าเชื่อถือก็จะไปอยู่กับฝ่ายค้านที่ทำการอภิปราย โดยที่สังคมไม่ต้องรู้ว่าข้อมูลที่ฝ่ายค้านนำมาพูดนั้นเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดหรือไม่ นะฮะ สังคมและการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของสังคมเปลี่ยนไปมาก วันนี้สังคมรับข้อมูลข่าวสาร จากสื่อ มากมายก่ายกองสื่ออินเทอร์เน็ต นะ สื่ออินเทอร์เน็ตสื่ออะไรต่อมีอะไร แล้วเขาก็วิเคราะห์วิจัยเอาเอง จะผิดจะถูก ไม่มีใครไปสกัดกั้นข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นได้ สังคม และการรับรู้ข่าวสาร ของสังคมเปลี่ยนไปมากแต่ นักการเมือง ไม่เคยเปลี่ยน ผมจะขอเบรกหน่อยครับ เอาละ ที่จะพูดต่อไปนี้ก็เป็น ผมว่าเป็นศัพท์เด่นนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ สังคมสนใจเยอะ ใน สภาก็ ล่อกันทะยาวเลยนะเรื่องนิติกรรมอำพราง ที่ นายกอุ๊งอิ๊งถูกกล่าวหา ว่า เธอหลีกเลี่ยงการเสียภาษี ซึ่งเป็น หน้าที่ของพลเมืองทุกคน คุณมีรายได้คุณต้องเสียภาษี นะและการเสียภาษีนั้นก็ไม่ใช่รายได้เป็นตัวเงินอย่างเดียวมาจากทรัพย์สินมาจากมรดกมาจากอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างนะฮะ เธอถูกกล่าวหาว่า ทำนิติกรรมอำพราง นิติกรรมอำพรางคือธุรกรรมปลอม ด้วยการออกตั๋ว พี เอ็น Promissory Note เพื่อบิดเบือนปกปิดทรัพย์สินหรือเงินสดหรือหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ ที่ได้มาจากการให้ โดยเสน่หาหรือการรับจากมรดกของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีมูลค่าถึง สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่จุดห้า ล้าน บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ ถ้าจะต้องเสียภาษีเนี่ยเธอต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี มูลค่า สองร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท สองร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาทไปเทียบกับเงินทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่จุดห้า ล้านบาทนี้ก็จริงๆก็ไม่เยอะนะ ถ้าระดับเศรษฐีแล้วก็เสียได้นะ เสียเงินจำนวนนี้ก็เข้ารัฐนะทุกคนก็ต้องเสีย ถ้าไม่เสียก็เท่ากับหนีภาษี อันนี้เนี่ยมันเป็นเงินที่ ส่วนใหญ่แล้วได้มาจากการรับ จะรับมรดกหรือจากการให้ ของคนในครอบครัวมีตั้งแต่ คุณแม่พี่สาวพี่ชาย นะให้เธอมาทั้งหมดนะ ทีนี้ให้มาเนี่ย เธอทำให้มันเป็นเหมือนกับมันไม่ใช่มรดกที่ได้มา เหมือนกับว่า เธอจะต้องจ่ายเงิน วิธีของเธอเธอคือก็ออก พี เอ็น Promissory Note ไอ้ พี เอ็น นี่ก็คือสัญญาว่าจะจ่ายเงินก็ทำขึ้นมานะ ไอ้สัญญานี้ก็ ใครให้อะไรเนอะเธอมาเธอก็ทำเป็น Promissory Note เนี่ยให้กับเขาไว้ เพราะฉะนั้นเธอทำขึ้นมาทั้งหมดเก้าฉบับ ทีนี้ในนี้เนี่ย มันไม่ระบุวันที่จะต้องจ่าย จ่ายเป็นเงินนะคือเขาเอา promissory note เนี่ยมาให้เธอเปลี่ยนมาเป็นเงินได้ ไม่ได้ระบุวันที่จะต้องจ่าย และไม่ระบุ ช่วงเวลาที่เก็บไว้ต้องเสียภาษีไม่มีด้วยนะโดยไม่ต้องเสียภาษีเอางี้ดีกว่านะ ทีนี้ ไอ้ตรงนี้น่ะนะครับที่เขาเรียกว่านิติกรรมอำพราง นะ ทุกคนเข้าใจเลยไอ้ promissory note เนี่ยถือไว้ถือไปชาติหน้าก็ไม่มาขึ้นกัน นะมันก็ถือว่าอย่างนั้นน่ะทรัพย์สินก็ตกเป็นของอุ้งอิงไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นทรัพย์สินผ่านเข้ามาในมือนี้ มีสัญญาที่ต้องจ่ายเงินให้คนให้ทรัพย์สินสัญญานั้นก็ไม่ได้ มี promissory note อะไรกันแล้วแต่ก็ไม่มีตังมาขึ้นเงินเงินเมื่อไม่ขึ้นเงินก็ไม่มีรายรับรายจ่ายก็ไม่ต้องเสียภาษี เรื่องนี้เนี่ยนะครับ เธอคิดเองไม่ได้หรอก คนในครอบครัวจะคิดอย่างนี้ก็คิดไม่ได้มันต้องเป็นที่ปรึกษา ที่เชี่ยวชาญเรื่องภาษีเรื่องการเงิน ซึ่ง คนระดับเนี่ยเขามีทุกตระกูลเนี่ยนะว่าจะต้องทำยังไง แต่ว่าเจตนารมณ์ของผู้รับมรดก เขาไม่ต้องการเสียภาษี เรื่องนี้มันถึงเป็นอย่างนี้มันถึงเกิดขึ้น นะ ไอ้เรื่องนี้นี่ก็ ผมก็บอกแล้วคุณ วันนี้เมื่อไปถึง เมื่อเข้าไปถึงกระบวนการตรวจสอบ ซึ่งมีคนฟ้องร้องนะ ก็จะต้องเป็นเรื่องของทางกฎหมายที่ตัดสินว่าไอ้พฤติกรรมอย่างเงี้ย มันเป็นการหนีภาษีหรือไม่ นะฮะ เอาละ เขายังไม่ได้ตัดสินออกมานะแต่สังคมวันเนี้ย สังคมก็คงรู้แล้วแหละว่า ทำอย่างเงี้ยทำเพื่ออะไร เขาถึงเรียกเรื่องนี้ว่า นิติกรรมอำพราง คนที่เป็นผู้นำสังคม นะ ถ้ามีนิติกรรมอำพรางแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีนะ ระดับต้นของประเทศไทยระดับหนึ่งของโลกทีเดียวแหละนะ จะต้องเสียภาษีสองร้อยกว่าล้านบาท เสียไม่ได้ นะนี่ก็คือทำให้สังคมมองว่า ความคิด ของพวกเขานั้นนะ อะไรก็ไม่ต้องการจะเสีย ก็เป็นที่คอรหานินทา ของสังคมไป ในฐานะของผู้นำชาติบ้านเมือง คนตัวเล็กๆข้างถนน หลบภาษีไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อย เขาหลบได้บางทีเขาก็หลบสังคมก็เหลตาข้างไปมันมัน <laughs> ทุกคนมัน มันอยากได้เงินมันไม่อยากเสียเงินนะ แต่สำหรับคนในระดับนี้แล้วเนี่ยนะเวลาทำเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยทั้งๆที่ตัวมีเงินล้นฟ้าจ่ายสองร้อยกว่าบาทจาก สี่พัน กว่าล้านบาทมันเรื่องเล็กนะ พอทำขึ้นมามันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา อืม ทีนี้ สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้ จุดดับ จุดอับ ของคนตระกูลชินวัตร ทั้งตัวนายกอุ๊งอิ๊งและตัวคุณทักษิณอยู่ตรงไหน ของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเรื่องแรกก็คือนิติกรรมอำพรางเนี่ย จริงๆมันมันน่ากลัวนะฮะ นิติกรรมอำพรางเพื่อจะหลีกเลี่ยงการเสียภาษีรายได้ เรื่องที่สองคือการครอบครองสนามกอล์ฟอัลไพน์ ซึ่งเป็น มีคำ พิพากษามีคำอะไรว่ามันเป็นที่ธรณีสงฆ์ สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยเป็นที่ร้อนนะเป็นเป็นเป็นอะไร เป็นของร้อน ที่มีปัญหามานานไม่ใช่เพิ่งมามีปัญหาตอนนี้ ของร้อนเนี่ยส่วนใหญ่ราคามันไม่แพงนะ ราคามันถูก คนที่กล้าครอบครอง ของร้อนแบบนี้เนี่ย เขาคิดว่าเขาทำให้ของร้อนมันเย็นได้ ไม่งั้นเขาไม่กล้าครอบครองแต่วันนี้ มันร้อนขึ้นมาอีก ผมดูเรื่องของ คุณอิงเนี่ย สองเรื่องเนี่ย น่าเกรงกลัวที่สุด สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยเธอเข้าไป in charge ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เต็มที่เลย เป็นทั้งของเธอด้วยแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของบริษัทเป็นทั้งอะไรเป็นผู้เซ็นอะไรต่อมีอะไรหลายขั้นตอนอย่างเงี้ยนะ ส่วนคุณทักษิณนะ วันนี้ จุดดับของเขาเนี่ยอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจคำว่าชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงชั้นสิบสี่อย่างเดียวนะ มันหมายถึงขบวนการทั้งหมดตั้งแต่ลงแผ่นดินไปเข้าราชทัณฑ์ ย้ายออกจากราชทัณฑ์บอกว่าป่วยหนักในคืนนั้นตอนเที่ยงคืนเลยนะเข้าไปโรงพยาบาลตำรวจไปพักอยู่ชั้นสิบสี่ แล้วก็ จนกระทั่งถึงบัดเนี่ย ไม่มีหลักฐานใดๆยืนยันว่าคุณทักษิณป่วยหนักมีข่าวว่าผ่าตัดไอ้โน่นไอ้นี่ นะไม่มีใครกล้ายืนยันว่าคุณทักษิณป่วยหนักป่วยด้วยเรื่องอะไรซึ่งจะเป็นหน้าที่ของแพทย์นะจะต้องทำเวชระเบียนจะต้องลงบันทึกทุกวันวันนี้ตรวจอะไรไปวัดความดันไปให้น้ำเกลือไปให้อะไรต้องเขียนลงไปหมด ไม่มีนะครับ และสังคม ผมว่าสังคมทั้งหมด คิดว่าเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยเป็นเรื่องทิพย์ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง และ ไม่มี ใครกล้าออกมายืนยันว่าเรื่องนี้เรื่องจริง แม้จะส่งตัวออกจากราชทัณฑ์การส่งตัวก็ไม่ได้ส่งตัวด้วยแพทย์ถ้าคุณป่วยต้องส่งตัวด้วยแพทย์เนี่ยไม่มีแพทย์พยาบาลส่งตัว เรื่องทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องที่ มันบีบเข้ามา และคนที่เขาเอาเรื่องนี้ เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวนะครับ ก็ตามเรื่องนี้ไม่เลิก วันนี้เนี่ย หนีกันกระเจิดกระเจิง หลักฐานต่างๆที่บอกว่า กล้องวงจรปิดเสียอะไรเนี่ยมันเป็นมันเป็นข้ออ้างเป็นเรื่องในที่สุดก็เหมือนกับเรื่องทิพย์ทั้งหมดเรื่องที่จะคิดอะไรก็พูดขึ้นมาพูดขึ้นมา ถ้าเรื่องนี้ถึงที่สุด และปรากฏว่า มันไม่มีหลักฐานยืนยันว่าคุณทักษิณป่วยหนักจริงไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีการรักษาพยาบาล มีการผ่าตรงผ่าตัดอะไรเงี้ยจริงเนี่ยนะ จะมีคนเข้าสังเตเยอะนะ อืม จะมีเข้าคนเข้า คุกเยอะ และไม่ใช่ตัวเล็กๆนะตัวสำคัญสำคัญซึ่งจริงๆ ผมก็เห็นใจนะอย่างในแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าหากว่า ถ้าหากว่า จะไปออกไปยืนยันก็ไม่ได้ อืม จะไปออกไปยืนยันว่าเป็นจริงก็ไม่ได้ให้การเท็จก็ไม่ได้จะออกไปรับก็ไม่ได้ก็อึดอัด มันก็คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย ผมไม่รู้เรื่องนี้มันจะจบอย่างไรเพราะมันไปมันไปเกี่ยวข้องกับบุคบุคลากรเยอะมาก นะแต่ว่าคนที่เขาเข้าไปทำเรื่องนี้ เขาก็ไม่ใช่เด็กวันซืนๆ ใครต่อใครก็เข้าไป ลุมล้อมกันเต็มเลย เพราะว่าเขาไม่เชื่อคุณทักษิณ เขาไม่ศรัทธาคุณทักษิณ และเขาคิดว่าคุณทักษิณเนี่ย เป็นคนที่ กล้าทำอะไรทุกอย่าง เพื่อ ให้ตัวเองไม่ต้องรับผิดรับโทษ หรือได้ประโยชน์ อันเนี้ยเป็นจุดที่ ที่ เป็นเรื่องที่น่ากลัวอันตรายสุดของคุณทักษิณอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการแทรกแซงครอบงำ การเมือง ของคุณทักษิณ วันนี้ทุกคนบอกคุณทักษิณน่ะคือตัวนายกรัฐมนตรีและใช้ตัวแทนคือลูกสาว ออกหน้า แต่บทบาททั้งหมดอยู่ที่คุณทักษิณและบทบาทของคุณทักษิณเนี่ย เป็นบทบาทต้องห้ามทางกฎหมายนะเพราะเขาต้องโทษมาก่อน ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองรู้สึกจะตลอดชีพเลยแต่ตั้งแต่วันแรกที่ลงจากเครื่องบินเขาก็ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วแล้วเขาก็เดินสายไปทั่วประเทศ ไปทำงานเรื่องการเมือง จนในที่สุด ถึงวันนี้ คุณทักษิณไม่ถอยนะครับ เพราะคุณทักษิณคงคิดว่า ถอยเสร็จแน่ ต้องเดินไปให้สุดซอยและเอาอำนาจเข้ามาอยู่ภายใต้ กำมือของตัวให้ได้ ในเมืองไทยนั้น มีคนจำนวนมากที่คิดว่าถ้าอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือตัวเองนะ ไม่ต้องไปกลัวอะไร มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้หมด ถ้าอำนาจ อยู่ในตัวเอง นะฮะ นั่นก็คือเรื่องเรื่องที่เป็นอันตรายสำหรับคุณทักษิณ เอาละครับ ผมจะขอไปพูดในเรื่องของต่างประเทศหน่อยนะฮะ วันนี้เกิด ความขัดแย้ง ทางการค้าปลีกจริงๆมันมาจากสงครามการค้าซึ่งอเมริกาเปิดศึกไปทั่วโลกนะฮะ มันกลายไปเป็นความขัดแย้งของภาคประชาชน ที่เริ่มต้นขึ้นที่แคนาดา อย่าลืมว่าแคนาดาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านของอเมริกาเม็กซิโกก็เป็นเพื่อนบ้านของอเมริกาแล้วก็ โดน โดน โดนอเมริกาเล่นงานซะอย่างหนัก นะฮะ เอ่อ ที่แคนาดา ห้างสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าเนี่ยประชาชนออกมาต่อต้านสินค้าอเมริกา สินค้าทุกชนิดนะ สินค้าเล็กสินค้าใหญ่รวมไปถึง แอลกอฮอล์ที่ผิดจากอเมริกาไอ้กันนี่ผิดทำไมเหล้าเยอะนะ แล้วก็ส่งไปขายทั่วโลกอะนะฮะ ทีนี้ ประชาชนทำอย่างนี้ร้านค้าเอาด้วยนะ ร้านค้าถอดสินค้าออกจากหิ้ง สินค้าไหนที่ยังเหล้าเนี่ยยังไม่ได้ขายไม่ได้เปิดส่งคืน ทีนี้เรื่องนี้นะมันเกิดขึ้น จากเมืองหนึ่ง อืม ฮัลโหลเดี๋ยวโทรกลับ เอ่อจากเมืองหนึ่งมันกระจายไปเมืองอื่นๆและมันมีสิทธิ์ที่กระจายไปตามภูมิภาคต่างๆไม่ใช่ประเทศเดียว เพราะหลายประเทศโดนอเมริกา เล่นงานในเรื่อง การได้เปรียบดุลการค้าและจากการขึ้นภาษีนำเข้าเหมือนกันหมด ทีนี้ ที่ผมกลัวคือมันมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ที่เดียวมันจะไปทั่วโลก มันไปจากจากภูมิภาควันนี้เกิดขึ้นในในไอ้ทวีปอเมริกาก็คือมีแคนาดาจะมีเม็กซิโกเม็กซิโกก็ต้องเอาแน่นะแล้วเสร็จแล้ว มันไปที่อเมริกาใต้มันไปยุโรปมันไปที่ไหนที่ไหนรวมทั้งมันอาจจะมาทางเอเชียอีกด้วย ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะลำบากนะ รัฐบาลประเทศไหนประเทศไหนไม่มีสิทธิ์เข้าไป เข้าไปช่วยเหลือ ปกป้องสินค้าของอเมริกาเลย เรื่องนี้คนทำต้องเป็นคนแก้นะ ปัญหามันเกิดจากอะไรเกิดจากอเมริกา ที่เป็นคน เปิดความคิดนี่จะเก็บภาษีคนนั้นคนนี้แล้วแค่เขาเก็บแต่ว่าทำเขาเก็บจริงๆนะไม่ใช่เขาพูดเล่นนะ เพราะฉะนั้น ประเทศที่ถูกเก็บภาษีเนี่ย ไม่มีทางเลือกเลยเขาจะเก็บภาษีก็ต้องให้เขาเก็บ ส่งสินค้าไปขายเขาก็จะเก็บก็ต้องให้เขาเก็บ ทำยังไง แต่ประชาชนเนี่ยภาคประชาชนเนี่ยเขาไม่ใช้สินค้าคุณเนี่ยนะ คุณไม่มีสิทธิ์เลยนะ เขาปฏิเสธที่จะใช้สินค้าคุณเนี่ย ไอ้ร้านค้ามันก็ปวดหัวทีทีนี้ คุณเอาสินค้าเข้ามาตั้งขายแล้วไม่มีคนซื้อแล้วคุณทำไง คุณก็ต้องไปปฏิเสธ การไม่ขายสินค้านั้นเหมือนกัน นี่คือนี่คือสิ่งที่มันผมดูเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่อันตราย นะฮะ เรื่องนี้จะยุติ ยากเพราะมันเป็นพฤติกรรมการต่อต้านสินค้าที่เกิดจากภาคประชาชนและผู้ค้าโดยตรงไม่มีใครสามารถยุติเรื่อง ประท้วงนี้ได้ เรื่องนี้ใครเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น คนนั้นก็ต้องแก้เองอเมริกาผูกอเมริกาก็ต้องเป็นคนแก้ วันนี้ความรู้สึกของโลกที่มีต่ออเมริกาคือ คบยาก เห็นแก่ตัวลุแก่อำนาจ เอาแต่ใจตัวเองและผลประโยชน์ของตัวเอง อเมริกาเอง อเมริกาเอาความตกต่ำของตัวเอง ให้ประเทศอื่นรับกรรมแทน คือเขาเสียดุลการค้าปุ๊บเขาก็จะเอาเนี่ยเขาก็สวน อย่างเงี้ยนะฮะ อเมริกาไม่มีจริยธรรม ทางการค้าระหว่างประเทศ ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศจะทำให้เกิดการแยกขั้วย้ายข้าง จากที่เคยเป็นอยู่สมมุติคุณเป็นประชาธิปไตยคุณยืนอยู่อิงอยู่ฝั่งเดียวกันนะวันนี้ไม่ใช่แล้วถ้ามันเป็นเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ ฝ่ายไหนกับฝ่ายไหนก็ไม่รู้ถ้าเกิดโดนกระทำ ในรูปแบบเดียวกันจากอเมริกาเขาสามารถไปยืนรวมกลุ่มกันได้นะ ในที่สุดอเมริกาจะเหลือใคร ให้ ค้าขายได้บ้าง ผมผมนึกไม่ออกนะ เพราะ สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย มัน มันไม่เหมือนอาวุธนะอาวุธยังรู้ว่าใครจะซื้อคุณเนี่ยบริก กลุ่มที่เป็นกลุ่มทั้งนั้นการค้าซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นมาไม่นานเนี่ยเผลอๆบุญจะหล่นทับนะจะโตเร็วอย่างก้าวกระโดดทีเดียว อนาคตของโลกบนความเปลี่ยนแปลงจากเศรษฐกิจการค้าอาจจะไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองและการทหาร ที่ ยากจะคาดเดา <coughs> วันนี้ ผมคงคุยกับท่านด้วยเวลารวดเร็วเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Weekly Roundup และช่วยแชร์รายการนี้ให้ด้วย ผมจะกลับมาพบกับท่าน เช้าวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณมากครับ และขอกล่าวคำอำลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ